มืองสาเรนสรอสแรปีเอาปีแม่ประจูสแร นองกระบาย มืองสเรนกี่หาวท่ามืองตำไร ต่างชาติหลังลาย โมทิวมืองสเรน เมียนประเกือมโบราณสลีสระปวดจองกระเบน ประเพณีสเรนยืง สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอนใจรักเกษตรนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับได้ นะครับนำบทกลอนบทเพลงกันตรึมไปต้นคลิปนั้นนะครับก็นะครับอยาก ร้องให้ทุกคนได้ฟังสักนิด นะครับถึงเพราะไม่เพราะไม่สำคัญ นะครับแต่มันเป็นภาษาเขมร นะครับความหมายก็มีอยู่ว่า นะครับเมืองสเรนเสราะเสร นะครับแปลว่าเมืองสุรินทร์บ้านนา ปีเอาปีแม่ประจูเสรนองกระใบ นะครับก็แปลว่าจากพ่อจากแม่ไถนากับควาย เมืองสเรนกีเฮาทาเมืองตำไร นะครับก็แปลว่าเมืองสุรินทร์เขาเรียกว่าเมืองช้าง นะครับ ต่างชาติหลั่งไหลโมทิวเมืองสเรนนะครับก็แปลว่าต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองสุรินทร์ เมียนประเกือมโบราณสลีสระปวดจองกระเบนนะครับก็แปลว่ามีประคำโบราณ ใส่ผ้าถุง โจงกระเบน นะครับแล้วก็แปลว่าสุดท้ายประเพณีเสรนยืงก็แปลว่า ประเพณีสุรินทร์เรานะครับที่อยากร้องให้ทุกคนได้ฟังนิดๆนี้ก็นะครับมีนัยยะสำคัญนิดหนึ่งก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจนะครับไม่ว่าเราจะเกิดเป็นคนภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน นะครับไม่ว่าจะเกิดเป็นคนภาคไหนจังหวัดใดเราก็เป็นคนไทยทั้งสิ้น นะครับเราก็ภูมิใจในตัวเองแหละเนาะนะครับอ่าวันนี้ผมก็นะครับพาทุกคนมาอัปเดตแปลงกล้วยสวนกล้วยเกษตรผสมผสานในโรงเรียนของผมณโรงเรียนเทนมีมิตรประชาตำบลเทนมีอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ นะครับก็ผ่านมาแล้วนะครับครบรอบวันนี้วันที่สิบ พฤศจิกายนนะครับก็ปลูกเริ่มปลูกไปเมื่อสิบมิถุนายนนะครับครบรอบห้าเดือนพอดีนะครับธรรมดาผมก็ไม่ค่อยได้จะถ่ายครบแบบครบเต็มๆเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยววันนู้นบ้างวันนี้บ้างนะครับแต่วันนี้มีโอกาส นะครับก็นะครับห้าเดือนเต็มได้มาอัปเดตหน้าทายนะครับให้ทุกคนได้รับชมไปพร้อมกันนะครับ ก็นะครับนี่ก็พื้นที่ที่ปลูกกล้วยตรงนี้มันก็ไม่มากนะครับถามว่ากล้วยสวยไหมมันก็สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับมันสวยหรือไม่สวยมันไม่ใช่สิ่งสำคัญขนาดนั้นแต่สิ่งสำคัญคือมันเป็นสถานที่ที่ให้นักเรียนอย่างเราๆนั้นได้ศึกษาเรียนรู้ทดลองและปฏิบัติด้วยตัวของตัวเอง นะครับนี่นะครับก็เริ่มได้เห็นผลผลผลิตอย่างต่อเนื่อง นะครับดอกแคก็ได้เก็บ เก็บกินหลายครั้งแล้วนะทั้งครูทั้งนักเรียน นะครับนี่ดอกแคนี่แคแดงออกอย่างต่อเนื่องเลยนี่ ผมว่าจะเก็บอีกนะเดี๋ยวหาโอกาสก่อน นะเพิ่งมาจากฉีดวัคซีนนะครับมาจากฉีดวัคซีนเข็มสองแต่ว่า นะครับอยากได้โอ้อยากได้ถะพูดผิดนะครับขออภัยด้วยอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชม นะครับเพราะว่าคลิปนี้อาจจะนะครับพูดเรื่องสบายๆ นะครับให้ทุกคนได้รับชมรับฟังไปพร้อมกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆใน YouTube และผู้ติดตามของผม นะครับเนาะผมก็พยายามจะลงคลิปนะ ลงคลิปแบบนะครับไม่ให้ขาดช่วงขาดตอนนะครับคลิปยาวก็วันสองวันผมก็จะลงทีนะครับแต่จริงๆก็อยากลงทุกวันถ้าไม่มีลงทุกวันก็วันสองวันก็จะลงทีนะครับไม่ให้ขาดช่วงขาดตอนนะครับส่วนคลิปสั้นผมก็จะลงทุกวันนะครับลงทุกวันอยู่แล้วแหละมีคนดูหรือไม่มีคนดูมันไม่สำคัญ นะครับเราขยันก็พอนะครับถ้าคนชอบ ถ้าคนชอบเราเดี๋ยวเขาก็มาเองแหละส่วนคนไม่ชอบมันก็มีอยู่แล้วเราจะไปใส่ใจอะไร นะครับนี่วันนี้ก็พามาอัปเดตชมคร่าวๆหลังจากที่ทำการตัดแต่งใบกล้วยไปด้วยนะเมื่อตอนวันไหนไม่รู้ลืมอีกแล้วนะครับแต่ได้อัดคลิปเอาไว้แหละนี่เห็นไหมครับตัดตัดเดี๋ยวกล้วยเขาก็แทงเห็นไหม แทงยอดแทงใบมาแล้วก็คลี่โอ้โหนะก็จะเกิดการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องส่วนถามว่ามันรกไหมมันก็รกก็จริงแหละนะครับเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่อะนะมันมีคนดูไม่ไม่ไม่เพียงพอ นะครับคนดูมันดูได้ไม่ทั่วถึงหรอกนะครับเพราะว่าพื้นที่เราใหญ่ตามจริงนี่เห็นไหมตามร่องนี้อาจจะปลูกข้าวโพดปลูกนั่นปลูกนี่ก็ได้แต่ ถ้าปลูกแล้วต้องดูแลใช่ไหมครับเออนะปลูกไปแล้วเราก็ต้องดูแลแต่ว่าถ้าเราปลูกไปแล้วไม่ไม่มีเวลาดูแลมีเวลาดูแลไม่เพียงพอก็ไม่ปลูกดีกว่านะครับสงสารต้นพืชเนาะเราก็ทำได้เท่าที่เราทำอ่ะนะ นะครับเพื่อให้ที่เราจะได้สะดวกและดูแลได้ง่ายที่สุดนะครับเท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับเป็นเกษตรธรรมชาติเกษตรผสมผสานไม่ได้ไป ใส่ปงใส่ปุ๋ยอะไรเร่งมากนะปลูกแบบธรรมทงธรรมชาติให้ธรรมชาติดูแลกันเองนะครับให้ระบบนิเวศของเรานะครับมีความสงบร่มเย็นให้ระบบนิเวศ อยู่อย่างมีความสุขให้ดูแลกันเองนะครับส่วนเราก็คอยดูแลเท่าที่จะดูแลได้เนาะนี่ก็ได้มาตัดใบกล้วยเห็นไหม ตามโคนต้นกล้วยเห็นไหมนี่เห็นไหมครับมันก็แตก แตกหน่อมานะครับเพราะว่าต้นเขาสมบูรณ์เขาก็ถึงเวลาแตกหน่อเห็นไหมครับห้าเดือนได้หน่อแล้วบางต้นก็โตเท่ากันโตไม่เท่ากัน นะครับแล้วแต่ นะครับอย่างว่าแต่ที่สำคัญมันทำให้เราได้มีความรู้มีความสุข นะครับผมก็จะจบแล้วแหละนะเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนก็จะ จบม หก แล้ว แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ถึงเราทำเอาไว้แล้วเอากลับบ้านไปไม่ได้นะมันก็เออมันก็อยู่โรงเรียนนี่แหละถึงเราปลูกไปแล้วเออถ้าจะจบไปก็อาจจะมีเสียดายบ้างคิดถึงบ้าง แต่ที่สำคัญที่สุดเออมันไม่ใช่ที่ของเราหรอก แต่ที่สำคัญที่สุดคือ เราได้ทักษะและได้ความรู้และได้ประสบการณ์ นะครับความรู้นี่มันไม่มีใครสามารถขโมยไปจากตัวเราได้ นะครับมันก็อยู่กับตัวเรานี่แหละนะที่สำคัญคือความรู้ความรู้เนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยนะ นะครับทำที่โรงเรียนที่โรงเรียนนี่แหละคือสถานที่ศึกษาเรียนรู้ให้เรา นะครับเราก็ทำเอาไว้นะครับต่อไปก็จะได้ก็จะได้ นะครับเป็นที่เรียนรู้ให้รุ่นน้องที่เขาชอบต่อไปนะครับมันไม่สูญหายไปจากเราหรอกนะความรู้นอกจากเราจะสมองเสื่อมหรือว่าเป็นอัลไซเมอร์ก็เท่านั้นแหละนะครับเพื่อนๆเอานอนนี่นอน นอนนี่มันชอบมาม้วนใบตองใบกล้วยนะ อย่างว่ามันเป็นระบบนิเวศนะครับเพื่อนๆ ทางชีววิทยามันก็มีระบบนิเวศหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในน้ำบนบกระบบนิเวศทะเลทรายระบบนิเวศโอ้เยอะแยะตะแปะ ขายหมูอะไรเลย นะครับระบบนิเวศคือทางธรรมชาตินะ นะครับแม้แต่ในบ้านเราก็เป็นระบบนิเวศมีสัตว์อะไรบ้างมีพืชอะไรบ้างนี่เห็นไหมหนอน บางคนเขากินนะแต่ผมไม่กินหรอกแค่มาเปิดให้เพื่อนๆดูเฉยๆนี่อ่าเดี๋ยวมันก็หมดอายุไปเองโปรตีนสูง นะครับนี่ เห็นไหมครับหญ้าก็รก นะครับใบกล้วยเดี๋ยวก็ค่อยมาตัดบ้างเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าใบไหนแก่นี่ทางนี้ก็รกนะนะครับยังไม่อยากเดินไปหรอก นะครับนี่เห็นไหมครับต้นแคแบบสมบูรณ์สุดๆสุดๆดินตรงนี้นะมันดีนะครับไม่จำเป็นต้องมารดน้ำมาอะไรมากเห็นไหมนี่ออกฝักออกเมล็ดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะโรยตรงนี้โอ้โหแล้วก็งอกต้นเต็มแล้วก็ขยายได้ทั่วโรงเรียนเลยนี่ นะครับผู้ปกครองชาวบงชาวบ้าน ผ่านไปผ่านมาเห็นก็สามารถเก็บไปกินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นครูนักเรียนผู้ปกครองเออ นะก็สามารถที่จะ เก็บไปกินได้ ส่วนตรงนี้ก็รกดีมากนะครับเพราะว่าได้ ได้ใบก้ามปูลงมาเป็นเป็นปุ๋ย นะครับก็ มีลูกอยู่แหละนะครับซูมไปก็ไม่เห็นหรอกผมไม่ค่อยอยากซูมนะครับเดี๋ยวภาพมันจะแตกเนาะ นะครับการทำคลิปแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ เป็นตัวของตัวเองถึงจะคล้ายกันบ้างแต่ยังไงก็คงความเป็นตัวของตัวเรา นี่เห็นไหมครับมันก็มีพวกเถาวงเถาวัลย์มาขึ้นพัน นะเดี๋ยวก็ค่อยมา ทำความสะอาดเท่าที่จะทำได้แต่ว่า เรามาฉีดวัคซีนเราก็ต้องพักผ่อนก่อนนะนะ เออนะครับเราอย่าไปหักโหมเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวเสดย เป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยผมปวดแขนนะปวดแขนมากๆเลย ที่ฉีดมานี่ไอ้กล้วยด่างกล้วยลายกล้วยลายน้ำมงน้ำหมากก็ยังมีอยู่นะครับงอกหน่อมาอย่างต่อเนื่อง นะครับมีคนถามผมเยอะเหมือนกันแหละว่าเออกล้วยนั่นกล้วยนี้มีราคาไหมผมก็ตอบไปแล้วนะครับตอบทุกคอมเมนต์แหละผมจะตามตอบทุกคอมเมนต์ โอ้โหนี่พริกโอ้โห เห็นไหมเพื่อนๆปลูกแบบธรรมชาติปลูกแบบ ให้ธรรมชาติดูแลกันเองก็ประสบความสำเร็จได้ นะครับนี่เห็นไหมครับโอ้โหอุดมสมบูรณ์ดีเดี๋ยวรอสุกจะมาเก็บนะ นะครับนี่ กล้วยอะไรวะกล้วยเล็บมือนางเห็นไหมนี่มีลายน้ำมงน้ำหมากโตไปเดี๋ยวเขาก็หายเองนะครับโตไปมันจะหายเองอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่กล้วยป่าลายทหารกล้วยเสือพรานที่มันจะเป็นด่างถาวรนะครับ พวกเรื่องกล้วยดงกล้วยด่างผมก็ไม่หรอกผมไม่ไม่สนใจทางนั้นนะเพราะว่า ถามว่าชอบไหมผมก็ชอบพวกกล้วยดงกล้วยด่างแต่ใครจะมีวาสนามีเงินไปซื้อใช่ไหมครับเพราะว่า คนที่เขามีเงินเขาก็ต้อง ยังไงคนที่เขาซื้อได้เขาก็ต้องมีเงินนะครับอาจจะเอามาต่อยอดเป็น เลี้ยงเอาหน่อคงเอาหน่อขายนะครับก็ดีแล้วแต่คนจะชอบเนาะอย่างว่าบางคนก็ ชอบปลูกพืชผักสวนครัว นะครับปลูกอะไรสมุนไพรบางคนก็ชอบปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับบางคนก็ชอบปลูกบอนสีบางคนก็ชอบปลูกอะไรเหรอ อะไรอีกกวักอะไรมรกตกวักอะไรไม้ประดับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจะเป็นตระกูลบอนสี ตระกูลอโกลนีมา แล้วก็ตระกูลเอ่ออะไรนะ เสน่ห์จันทร์นะครับเยอะแยะตะเปะขายหมูอะไรนั่นแหละนะเยอะแยะ นะครับมันก็เป็นเกี่ยวข้องกับการเกษตรทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับบอนทรงบอนสีการเลี้ยงสัตว์ นะครับการเลี้ยงอะไร การเลี้ยงสัตว์การประมงนะครับเกี่ยวกับการเกษตรทั้งนั้นแหละนะมีหลายแบบแล้วแต่เราจะเลือกนะครับตามความทนงความถนัดของเราเราก็ทำช่องตามที่เราถนัด นะครับถ้าหากทำเป็นไลฟ์สไตล์ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราไม่ใช่ดาราไม่ใช่คนดังนะกว่าจะดังมันไม่ใช่ง่ายๆเนาะ นะครับแต่ยังว่าทำตามที่ เราถนัดตามความสามารถของเรา นะครับใครจะทำอย่างไรก็ทำแต่ก็ต้องมีความขยันและความจริงใจ นะครับลงคลิปอย่างต่อเนื่องอย่าขาดอย่าหายเกินแต่บางคนก็ไม่ว่างจริงๆเนาะทำเป็นแบบมีความสุขงานอดิเรกเล่นๆก็ได้นะครับส่วนผมก็ มีรายได้เข้ามาแล้วแหละรายได้ก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอก รอแต่พินแหละยังไม่มานะครับไม่เป็นไรหรอกนะไม่ซีเรียสอะไรมาก นะครับมาก็มาไม่มาก็เดี๋ยวไป ติดต่อไปรษณีย์เอง นะครับนี่คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยขออภัยด้วยนะครับ อ่าเท่านี้แหละนี่พาเพื่อนๆมารับชม นะเห็นไหมครับนี่ ตัดตกแต่งไปกล้วยก็เริ่มดูสมบูรณ์ขึ้นไม่มีใครชม ไม่มีใครชมผมจบเท่าไหร่หรอกนะบางคนเขาก็ชมแค่ต้นต้นคลิปเท่านั้นแหละนะก็ไม่ได้บังคับให้ใครชมนะครับชมจบก็ได้ไม่ชมจบก็ไม่เป็นไร นะครับไม่ว่ากันเนาะนะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนนะครับ นะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวอากาศเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนะครับที่สุรินทร์ก็เริ่มมีลมหนาวมาแล้วนะครับขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ